โอเดหรือเป็นน้ำฝากก่อนเคยสัวกับอายไว้หลายชาตินี้เจ็บแหงเกือบตายก็คิดสงสัยแต่ว่า
อ้าว สวัสดีครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเก็บ บักนาวเนาะครับผม เก็บบักนาวไปกินนะครับผม ซื้อเขามันแพงละ เอ้ย ครับบักนาวครับ เออหมด โอ้ย เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งสวนหลังบ้านนะครับผมเนาะ เอ๊ะหมด เอ๊ะ อุ้ยหมด นี่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งสวนเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบักพริกบักพริกเนาะเก็บบักพริก บักพริกอ่อน มีหลายอย่างครับผมนี่ครับ ไปตำส้มครับผม เก็บไปเลยครับ โอ้ นี่หยังวะ แล้วพาพี่พาน้องมาเก็บเนาะ เอาไปกินนะครับผม จั่งบ่ได้ซื้อเขาครับ ซื้อเขามันแพง โอ้ เดี๋ยวเก็บบักพริกครับ เก็บบักพริกเนาะ บรรยากาศครับมื้อนี้อากาศเย็นเย็น ครับ หลังสงกรานต์เนาะครับผม นี่ครับ มีป่ากล้วยนะครับผม ป่ากล้วย บักหุ่ง บักพริก ครับ อ่า ตั้ม บ่าวตั้มหล่วยหล่ายก็ นี่ครับ พาพี่พาน้องมาชมครับผม วิถีชีวิต บั้นปลายชีวิตของคนเราก็ สุดท้ายก็อยู่ธรรมชาตินะครับผมเนาะ ธรรมชาติเป็นสิ่งแบบ อ่า เฮ็ดให้เรา อ่า คลายเครียดได้นะครับผม เฮ็ดให้เรามีความสุขเนาะ ธรรมชาติ ว่างว่างจาก อ่า การทำงานประจำเราก็ มาอยู่บ้านนอกเรานี่นะครับผม ดีที่สุดครับ การที่ได้กลับมาบ้านก็ เป็นข้อดีอีก อย่างหนึ่งนะครับผมเนาะ ก็ได้พ้อกับพ่อกับแม่นะครับผม กับพี่กับน้อง อาหารเราก็ได้เฮ็ดกินเองเนาะ อาหารเฮ็ดกินเอง ข้าวก็หมดนะครับผม ก็สิได้มาเอาข้าวไปกินนำเนาะครับ ข้าวเหนียวเนาะ นี่ครับผม ปลูกไว้ก็ได้กินนะครับ แต่ว่า ผมบ่ได้ปลูกนะ <laughs> ผมบ่ได้ปลูกไว้ ผมมาลักเอา ผม นี่ครับพี่น้อง ผมสิจับขี้กะปอมให้เบิ่งครับ ขี้กะปอมหลายครับช่วงนี้ ต้องยามคืนนะครับเนาะ เดี๋ยว หลายคนก็ได้สิได้ยินเสียงไก่เนาะครับเนาะ ก็ มีการเลี้ยงไก่เนาะ เป็นไก่พันธุ์ไข่เนาะ ไข่ ไข่ไก่ก็แพงเนาะครับ ช่วงนี้ไก่มีแต่แนวแพงแพงครับผม บักพริกก็แพง แนวใดก็แพงครับผม อันใดที่ เฮ็ดให้เรา อ่า คำว่าประหยัด ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เราต้องเอามาใช้นะครับผม เป็นการดำรงชีวิตของเราให้ได้อยู่ รอดปลอดภัยนะ จาก การ อ่า ใช้ชีวิต ค่าครองชีพก็สิสูงขึ้นนะครับผมเนาะ ค่าครองชีพสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายก็ต้องสูงขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น อ่า ไก่ ไก่ไข่เนาะ ก็สิเลี้ยงไก่ไข่ไว้ นี่ครับ เป็นไก่ ไก่พันธุ์ไข่เนาะ อ่า เดี๋ยวเก็บ พู้นไข่มัน เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเก็บไข่เนาะ เอ๊ะ อ๋อ หลังขาด เอ นี่ครับ อ่า สามหน่วยเนาะ นี่ครับ นี่ครับผม พาพี่พาน้องมาเก็บไข่เนาะ อืม อืม เก็บไข่ อะ สิมีการเลี้ยงไก่ ให้พันไข่เนาะ โอ้ แต่หลังเหลือ หลังผมเหลือนนะครับผม เพราะว่าผม <laughs> นี่ครับ ก็สิมีผักอีตู่เนาะ ผักอีตู่ ปลูกกล้วยไว้นะครับ กล้วย ก็สิมีมะละกอเนาะ มะละกอ แต่ว่าพริก พริกนี่เป็น เอ่อ ผักที่ต้องใช้งานดู๋นะครับผมนะ นี่ครับ ทางหลังนี่ก็สิมีป่ายางเนาะครับพี่น้อง มีแท็งน้ำ มีป่ายาง ป่ายาง อ่า ปิดหน้ายางอยู่ครับ พริก ผมใช้บักพริกวันละหนึ่งส่วนสี่ไม้นะครับผม ในการตำบักหุ่งเนาะ ก็สิมีบักบวบนี่ มีบักหุ่งนะครับผม มีบักบวบ มีบักหุ่ง บักหุ่งตัวนี้เสร็จผมแท้ครับ บอกตรงตรง เพราะว่าผม เสร็จผมครับ ครับผม ก็ ครับ ธรรมชาติเนาะครับ อยู่ทางบ้านนอกวันหยุด เก็บของไปท่ากินนะครับ ไว้กิน อ่า อยู่ในเมืองเนาะครับผมเนาะ อืม นี่ครับ ใบกะเพรานี่ ใบกะเพราป่านี่ของเด็ดเลยครับ ทีเด็ด เก็บไว้ไปเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม หอมใบกะเพราครับผมพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใด เอ่อ อยากแวะมาเล่นนำครับ ก็มาได้นะครับ ก็ถือเหล้าขาวมานำเนาะครับผม จักขวดน้อยหนึ่งก็ได้ครับผม เดี๋ยวสิ อั่น ต้มไก่แจ้สู่กินครับผม ไก่แจ้หลายเดะครับอยู่นี่ ไก่แจ้มันจะ มันจะแซ่บเนาะ ไก่แจ้มันจะแบบ พี่น้องเคยกินไก่แจ้บ่ครับ ไก่แจ้ป่านะ แจ้ป่าแล้วก็ต้มใส่ใบกะเพราเนาะครับพี่น้อง โอ้ย เว้ามาแล้วก็หอม ซด ซดร้อนร้อนเนาะใส่ใบกะเพรา แซ่บครับผม นี่ครับบักหุ่งเนาะ บักหุ่งผมก็สิเอาจักสองสามหน่วยเนาะ บักหุ่งนี่ครับ บักหุ่ง นี่ครับ บักหุ่งเนาะ เก็บเอา เพราะว่ามื้อละ มื้อละคาบเนาะนี่ คือว่าผมสไตล์เป็น เป็นมื้อละคาบ อันนี้นี่ที่แรกว่าสิเฮ็ดบ่อกบเนาะ มันบ่ได้เฮ็ด ครับก้มก้มเงยเงยอยู่นี่ครับผม ก็นี่ครับเต็มตาเลยครับผม เต็มตาเลยเนาะ เต็มตานี่ครับ
อ่ะ แต่ว่าต้นนะ
ครับ
นั่นเอาต้น เอาเลยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วย
ครับผม เดี๋ยวผมพาไปเอาบักหุ่งครับผม ครับ
นู่นต้น
ตำบักหุ่งเนาะ อืม นี่ครับ เต็มไม้ยะ <laughs> เต็มไม้ยะเลยครับผม นี่ครับ เต็มไม้ยะ อันนี้นี่ อุ้ย ครับผม พี่น้องเคยกินก้อยไต่บ่ เดี๋ยว ถ้าอยาก อยากเห็นนะครับก้อยไต่นะครับ ติดตามชมได้เลยนะครับผมก้อยไต่เนาะ ก้อยไต่ก้อยไต่นะครับผม นี่ครับผม การของเราครับ นี่ครับได้ของมาหลายครับผมก็สิมีแมงจีนูนเนาะ แมงจีนูนเดี๋ยว เดี๋ยวติดตามคลิปผมได้เลยครับผมก้อยไต่ครับต้องมาแล้วครับผมก้อยไต่เนาะเดี๋ยวเก็บ เก็บอ่า เก็บใส่ถุงก่อนเด้อครับผม ครับสำหรับมักคลิปนี้นะครับฝากกดไลก์กดติดตามนำเด้อครับผม นี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ